หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร เส้นทางสู่เบียนหน่ำ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส จ่าแซมมีกำลัง 9 คนเมื่อเทียบกับเวียดกงที่สมทบกำลัง 3 ชุดเข้าด้วยกัน เห็นว่ากำลังน้อยกว่า แต่ด้วยอานุภาพของอาวุธและแหล่งกำบังที่เหนือกว่า ทันทีเมื่อเปิดฉากการยิงตอบโต้ก็สามารถเด็ดชีวิตเวียดกงลงได้ในทันทีครึ่งหนึ่ง อเมริกันรู้ตัวล่วงหน้าจากการแจ้งข่าวการมาของเวียดกงแล้ว จึงสามารถเตรียมการเตรียมตัวได้ทัน แถวตอนเรียงหนึ่งไต่ขึ้นลาดของศัตรู มองเห็นแผ่นอกลอยฟ้องล้อเลียนกากบาทกล้องเล็ง มันท้าทายความรู้สึกเป็นที่สุด อเมริกันทนไม่ไหวกับศัตรูที่ยั่วยุถึงกับสบถเสียงดังๆออกมา เวียดกงจับจุดของเสียงได้ด้วยระยะห่างข้างทางเพียงไม่เกิน 30-50 ก้าว อาก้าจึงสาดกระสุนใส่ก่อนทันที พร้อมกับร้องบอกต่อกัน อาก้าจึงเพิ่มจำนวนจาก 1 เป็น 2 3 และ 4 ในวินาทีต่อมา ยิงชุดแรกนำไปก่อนแล้วโผล่ยังรวดเร็วหากำบัง ในขณะเดียวกันชุดที่ 2 ของหน่วยจรยุทธ์เมื่อได้ยินเสียงปืนพร้อมเสียงร้องบอกต่างพากันวิ่งเร็วเข้ามาเสริม แต่กว่าจะเสริมได้ทัน เวียดกงชุดแรกก็เปิดช่องว่างเสียแล้ว M203 พร้อมกล้องเล็งกระบอกเก็บเสียงซึ่งจับเป้าไว้ตั้งแต่มันย่างก้าวแรกเข้าสู่ระยะยิงทำการระเบิดกระสุนออกไปทันที ผลปรากฏว่าเวียดกง 3 ใน 4 ถึงกับสิ้นชีพทันที ชุด 2 เข้ามาทันขณะที่เวียดกงเดนตายจากชุดแรกต้องหยุดยิงแล้วควานหาแหล่งกำบัง กระนั้นมันก็ยังไม่พ้นรัศมีการเห็นของกล้องขยาย 16 เท่าได้ แต่อเมริกันใจเย็นพอสำหรับการรอให้ 2 ชุดจรยุทธ์นั้นเข้ามาเสริมเสียก่อน ต่างก็กบดานเก็บตัวนิ่ง ชุดเสริมทำการยิงทันทีตั้งแต่ระยะไกล 100 เมตรด้วยการหมายเอาจุดที่พวกแรกยิงไว้ก่อนเป็นเป้าหมายการยิงสุ่ม ยิ่งกว่าการเวียงแห จึงไม่ได้สร้างความระคายเคืองแก่อเมริกันเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มควันปืนทำให้เป็นเครื่องหมายชี้บอกที่ตั้งได้เป็นอย่างดีกล้องเล็งเหนือหูหิ้วปืนวาดจับหมับเข้าบริเวณกลุ่มควันสายให้กากบาทยักย้ายไปมาแต่ไม่ลั่นไกภาพขยาย 16 เท่าเห็นเวียดกงจนล้นจอตัวใหญ่เท่ายักษ์วิ่งชาร์จคลานยั้วเยียลุกใกล้เข้ามาระยะน้อยกว่าหวังผล M203 กดฉับเข้าให้ไอคนที่ทะเลอทะลาวิ่งบนลานโล่งกระสุนหัวระเบิดเจาะเข้ากลางแผ่นอกอย่างจังเล่นเอาเป้าหมายหงายหลังล้มทั้งยืนคู่บัดดี้ที่ตามกันมาด้วยงงเป็นไก่ตาแตกที่จู่ๆเพื่อนต้องมาด่าวดิ้นไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่รู้สาเหตุ อาวุธร้ายของปีศาจไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยแต่สามารถหยิบยื่นความตายไปสู่ทุกคนได้จากทุกระยะยิงหน่วยจรยุทธ์ชุดที่ 2เหลืออีก2คนพุ่งเหลาเต็มตัวเข้าหากำบังในขณะเดียวกันชุด 3 ซึ่งตามมาห่างๆเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยเลยต้องขยาดการโผล่แต่ละช่วงจึงกระทำด้วยความระมัดระวังไม่กล้าผีผามตัวอย่างมีแล้วเวียดกงชุดหลังสุดเปลี่ยนแนวเคลื่อนที่จากเส้นทางเดิมหลบเข้าไปในเขตป่าซึ่งมีแหล่งกำบังหนาทึบกว่าเราเริ่มใช้การคลานคืบแทนการวิ่ง โอ้ย เสียงเวียดกงร้องลั่นป่ามันคือไอ้คนสุดท้ายของชุดแรกนั่นเองแม้ร่างที่คลานอยู่หลังพุ่มไม้ให้เห็นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเพียงแค่ปลายขามือสังหารก็สามารถลากชีวิตของมันออกมาปลิดทิ้งได้ง่ายๆวิธีการก็คือยิงส่วนที่เห็นนั่นก่อนแล้วความเจ็บปวดจะทำให้มันกระเสือกกระสนออกมาเองทีนี้จะเลือกเอาตรงไหนก็ไม่ยาก จ่ายุทธพงศ์นำหน้าสุดในกลุ่มในขณะที่พันตรีคอลลินประกบทางขวาถัดไปเป็นไอ้นบไอ้พลทั้งสี่มือสังหารลุดหน้าอย่างรวดเร็วช่องว่างระหว่างกันเกือบ59ช่วยกันดูในพื้นที่ของตนเสียงคนร้องเมื่อครู่เป็นประจักษ์พยานว่าใกล้เข้ามาแล้ว เมเจอร์คอยซ้ำนะผมจะลากมันออกมาให้ไอ้นบร้องบอกพันตรีคอลลินค่อนข้างดังด้วยเจตนาแล้วจัดการถอดกระบอกเก็บเสียง M203 ในส่วนที่เป็น M16 ปล่อยกระสุนออกไปก่อนแต่แค่ชุดสั้นๆเหมือนเรียกน้ำย่อยแต่ได้ผลเกินคาดแม้จะเป็นลูกไม้เก่า อาก้าสองกระบอกสวนออกมาทันทีโดยมีตำแหน่งเสียงเป็นจุดเล็งมือสังหารหลบเข้าหลังโคนไม้ใหญ่พร้อมสวมกระบอกเก็บเสียงเข้าอย่างเดิมเตรียมคิดบัญชีทอนทุนคืนพร้อมดอกเบี้ยอเมริกันได้ยินเสียง M203 รู้ได้ทันทีว่านั่นคือพวกจ่ายุทธพงษ์แน่หลายคนจึงเพิ่มการระมัดระวังทุกครั้งต้องตรวจภาพที่เห็นในกล้องเล็งให้แน่นอนก่อนจึงลั่นไกพันตรีคอลลินจับจุดที่มีควันอาก้าได้แล้วจึงกลิ้งขวาอย่างรวดเร็วกระทั่งได้มุมยิงเวียดกงคนริมสุดของแนววางตัวกำลังเก้ๆกังๆหามุมยิงสู้กับไอ้นบลางด้านข้างโผล่มารอรับกากบาทอย่างถนัดถนี โอ๊ย กระสุนจ่อเข้าชายโครงด้านขวาเป้าหมายกระเด็นตามแรงถีบของกระสุนนิ้วมือเผลอกระตุกไกอาก้าจึงลั่นออกมาดีว่ากระสุนกลุ่มนั้นพุ่งขึ้นฟ้าพันตรีคอลลินชาร์จต่อทันทีเมื่อหมายตาเป้าหมายต่อไปได้แล้วเขาอัดร่างตัวเองเข้ากับโคนต้นดู่ขนาด2คนโอบใช้ท่ายืนเตรียมยิงต่อร่างเวียดกงระยะ80เมตรเหยื่อสังหารกำลังคลานสูงเพื่อหลบให้พ้นทางยิงของศัตรูภาพการถูกยิงของเพื่อนคนที่แล้วพอเดาได้ว่าความตายมาจากทิศใดอย่างน้อยก็รอยไหลของสายเลือดแต่โชคไม่เข้าข้างมันเสียแล้วเพราะทันทีที่มันพ้นจากจุดเดิมก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ในทางทิศใหม่ โอ้ยโอ้ย แม้ไม่ใช่จุดตายแต่ก็ไม่ได้ถือเป็นความผิดพลาดเวียดกงดวงดีจึงยืดต่อไปได้อีก 2-3 นาทีพอโดนเข้าแถวๆโคนขาความเจ็บปวดดลใจให้มันต้องออกแรงอีกสักเฮือกเพื่อยัดตัวเองเข้าไปในสุมทุมพุ่มไม้นั้นให้ได้ความตายคงจะร้ายแรงน่ากลัวกว่าความเจ็บปวดเพราะไม้พุ่มนั้นที่มีหนามแหลมยาวมือสังหารไม่สนใจจะตามยิงเพราะอาก้าในมือมันไม่มีอีกแล้วปล่อยมันไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้อย่างน้อยพออาศัยเสียงร้องต่างเสียงเพลงได้บ้าง จ่าแซมรู้ว่าชุดของจ่ายุทธพงศ์มาเสริมแล้วมีความรู้สึกไม่สะใจนิดๆการถูกคนอื่นเข้ามาแย่งเล่นเกมแบบนี้เลยชักมีอาการเสียดายจึงสั่งให้สิบโทแมทธิวออกซ้ายไปอีกพร้อมตัวแกเองที่ออกขวากำลังจะเข้ากำบังหลังโคนมาคาก็เจอสิบโทไมเคิลซุ่มอยู่ก่อนแล้วก็เลยต้องต่อไปอีก เสียงอาก้าสองกระบอกสาดกระสุนหมายชีวิตจ่าแซมทันทีบางนัดกระทบเปลือกไม้จนแตกเวอร์ยอดไม้พุ่มกระเด็นปลิวร่างสูงใหญ่ดำมะเมี่ยมแบบนิโกรกระโดดตัวลอยเข้าอาศัยมูลดินธรรมชาติชนิดไม่ต้องกลัวคอหัก เฮ้ย shit goddamn RPG ลูกแรกตั้งแต่เปิดฉากมาซัดเข้าตรงมูลดินจ่าแซมพอดิบพอดีถึงกับกระจุยจนมองเห็นร่างของคนหมอบอย่างชัดเจนจ่าแซมร้องลั่นด้วยความจุกเสียดเมื่อถูกแรงอัดระเบิดกระทำต่อร่างกายด่าได้คำเดียวก็ต้องรีบเผ่นออกจากตรงนั้นทั้งๆที่ยังจุกเสียดแน่นแอดอยู่เลยได้แหล่งกำบังแห่งใหม่แล้วมองไปทางมือ RPG ใหม่จะแก้แค้นบ้างแต่มองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นและแล้วในภาพขยาย 16 เท่าของกล้องเล็งแกก็เห็นว่าพันตรีคอลินกำลังส่ายกากบาทกล้องเล็งไปทางทิศที่มาของ RPG อย่างเอาจริงเอาจัง ไม่กี่วินาทีแม้ไม่ได้ยินเสียงลมเป่าปากลำกล้องแต่เสียงเวียดกงจะเป็นตัวรายงานผลให้ โอ้ย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดมาก่อนจรวดหัวปีมรณะได้รับการบรรจุใหม่เตรียมยิงอยู่แล้วไอ้มือ RPG กระตุกไกก่อนตายส่งผลให้จรวด 40 มิลลิเมตรลูกนั้นพุ่งขึ้นเฉียง 60 องศาผ่านยอดไม้สูงและข้ามไปตกที่ไหนก็ไม่รู้เสียงแพนหางนำทิศวีดวิวดังในอากาศชวนให้ขนหัวลุกเวียดกงดวงขาดถูกกระสุนหัวระเบิดเจาะเข้าชายโครงเบื้องซ้ายสะเก็ดกระสุนพุ่งเข้าสู่ร่างแล้วชำแรกแหวกว่ายผ่านอวัยวะภายในซึ่งในจำนวนนั้นคงมีหัวใจรวมอยู่ด้วยมันจึงถึงกาลแห่งชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่ณจุดเดิมนั่นเอง มือสังหารทางด้านพันตรีคอลินลุกขึ้นมาเรื่อยๆกระทั่งมองเห็นที่ตั้งของพวกอเมริกันสองพวกต่างเห็นซึ่งกันและกันแล้วให้เกิดกำลังใจกำลังขวัญเป็นล้นพ้น เฮ้ยแจ็คเตรียมรับนะผมส่งไปให้ไอ้นบตะโกนไปถึงสิบเอกแจ็คสันพอสองคนอยู่ตรงหน้ากันพอดีไอ้นบตรวจสอบพบเวียดกงคนหนึ่งกำลังกบดานนิ่งไม่ยอมยิงเปิดเผยที่ตั้งเพราะเริ่มรู้แล้วว่าฝ่ายมันกำลังจะเพลี่ยงพล้ำแต่มันไม่รู้ตัวหรอกว่าขณะนั้นปลายเท้าซ้ายของมันโผล่มานอกที่กำบังกากบาทกล้องเล็งขยาย 16 เท่าทำให้เห็นเท้าใหญ่กว่าใบหน้ามือสังหารกัดฟันยอมเล่นของต่ำกดไกทันที โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เวียดกงคอร้ายถึงกับทะลึ่งพรวดยกตัวจากท่านอนคว่ำขึ้นมานั่งสองมือกุมข้อเท้าสะบัดเล่าเล่าด้วยความเจ็บปวดอเมริกันแจ็คสันวาดกากบาทเข้าสู่แผ่นหลังอย่างรวดเร็วแล้วลั่นไกทันที โอ้ยโอ้ย ร้องได้สองคำร่างนั้นก็คว่ำหน้าฟุบหัวลงกับพื้นทั้งท่านั่งเหยียดขาราบอย่างเดิมสิ้นสุดกันทีกับชีวิตบัดซบสิบเอกแจ็คสันส่งสัญญาณมือ very good ไปให้นบอย่างย่ามใจและภาคภูมิเป็นยิ่งนักกับการได้สังหารคนข้างหลัง เฮ้เหลืออีกสองคนใครเอาได้กูให้เบียร์คนละกล่องจ่าแซมตะโกนลั่นด้วยความคึกคะนองนี่แหละที่เขาเรียกสิทธิ์ของผู้ชนะล่ะเขาจะทำจะพูดอะไรก็เห็นเป็นเรื่องน่ารักไปเสียหมดเสียงอาก้าชุดสุดท้ายแผดเสียงขึ้นมาทันทีดูเหมือนเวียดกงจะฟังภาษาอเมริกันรู้เรื่องจ่าแซมพูดว่ามันเหลือแค่สองคนมันเลยเอาเสียงจ่าแซมนั่นแหละเป็นเป้า เฮ้ยอยู่ไหนวะเออวะกูก็ไม่เห็นทางโน้นหรือเปล่า Shit God damn มันยิงมาจากทางไหนวะเสียงไทยเสียงอเมริกันตะโกนดังหลงเล้งไปหมดไม่มีใครเห็นร่องรอยของอาก้าสองกระบอกนั้นเลยจริงๆจุดยิงทุกจุดเกิดมีมุมกำบังขึ้นมาพร้อมกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ออกซ้ายขึ้นลาดเนินไปแล้วเว้ยเล็ก ไอ้วิทย์เป็นคนเดียวที่ไม่ได้แสดงฝีมือกับเขาเลยตั้งแต่เปิดฉากมาเพราะเป้าหมายไม่เหลือรอดไปถึงตะโกนบอกบัดดี้เมื่อได้ยินเสียงคนย่ำเท้าวิ่งไปทางทิศนั้นไอ้เล็กจึงชาร์จตามอย่างรวดเร็วไม้ตามไปเอาชีวิตที่มีเบียร์แถมให้ได้แต่ช้าไปเสียแล้วพอร่างสองเวียดกงหายวับลงไปทางฝั่งตรงข้ามของสันเนินเรียบร้อยแล้วไอ้เล็กหยุดนอนแมบอยู่กับที่โดยท่าทางเหนื่อยอ่อนเสียเต็มประดา เอ้าไอ้เล็กไอ้ส้นตีนทำไมไม่ตามมันไปวะตามไปสิมันจะยิงสวนเอาสิกว่ามึงจะขึ้นไปถึงสันเนินมันก็เตรียมรับมือมึงได้แล้วไอ้ส้นตีนเอ้ยมันกำลังหนีสุดชีวิตมันจะมารอมึงทำไมป่านนี้ไม่แหกตูดไปไกลแล้วหรือวะไอ้นบยัวเพื่อนที่ไม่ตามต่อปล่อยให้เวียดกงทั้งสองคนหลุดรอดไปได้พูดยังไม่ทันจบไอ้นบก็ช้าเสียเองออกแรงวิ่งไต่ลาดมุ่งขึ้นสู่สันเนินทันที โอ้ยโอ้ย ไอ้นบหยุดเท้ากึกเหมือนติดดิสเบรกไอ้เล็กพลิกตัวกลับหันไปมองทางเสียงนั้นถ้าหูไม่ฝาดจะรู้ทันทีว่าเสียงร้องสองครั้งนั้นเป็นเสียงของคนสองคน พี่ดาวเหนือไอ้นบพูดจบแล้วหย่อนก้นลงนั่งพังภาพกับผืนหญ้าก่อนจะหันมายิ้มให้กับไอ้เล็กอย่างจืดชืดที่สุด มึงเตรียมโดนด่าได้แล้วเล็กมึงด้วยไอ้นบอย่าว่าแต่กูเลยมึงนั่นแหละตัวดีปล่อยมันรอดไปได้ไม่ใช่เรื่องรอดหรือไม่รอดเว้ยแต่เรื่องที่พี่เขาบอกว่าให้ปล่อยมันไปโดยไม่ต้องข้องแวะกับมันต่างหากงั้นกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้เป็นคนเริ่มเซอร์เจนนี่เป็นคนเริ่มสองคนลุกขึ้นพร้อมๆกันแล้วเดินกลับมาสมทบกับพรรคพวกในขณะที่เหล่าอเมริกันก็รวมตัวกันอีกครั้งหลายคนถกเถียงตามประสาทั้งๆที่รู้ว่านี่คือการปฏิบัติที่ผิดไปจากแผนของหัวหน้าทีมแต่ก็ไม่มีใครรับผิดว่าตนเป็นชนวนในครั้งนี้